ครับในการประชุมวันนี้เนี่ยเราจะแบ่งขั้นตอนเป็นนำพวกเราสวด บูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็จะเรียนนิมนต์พระอาจารย์ได้กล่าวถึงความเป็นมาและความก้าวหน้านะครับของโครงการที่เราได้ทำไปแล้ว แล้วจากนั้นก็จะเป็นคุณเอที่จะสรุปสไลด์ให้เราดูนะครับแอปนโมนะครับ จากนั้นก็จะเป็นพี่จี๊ดนะครับได้ เล่าให้พวกเราฟังถึง วิธีการทำงานร่วมกันในโครงการนี้นะครับแล้วจากนั้นก็จะมีการถามตอบ ก่อนจะจบก็จะมีการมอบหมายงานนะครับที่จะให้พวกเราได้ เห็นภารกิจงานร่วมกันนะครับ ครับในเบื้องต้นนี้ก็ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ บูชาครับได้ช่วยนำสวดพวกเรา กับพระรัตนตรัยนะครับครับนิมนต์ครับ
ก็อนุโมทนาเจริญพรทุกท่านเนาะ เราก็เช็คอินด้วยการอยู่กับปัจจุบันสบายๆรู้ตัวว่านั่ง นะรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วเดี๋ยวเราก็สำรวมใจอยู่ปัจจุบันแล้วก็ กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
อาจารย์ก่อนนะครับ
จ้า
กราบ
สาธุ
กราบ กราบ
ตามประเพณีอันดีของชาวพุทธเนาะ จ้ะ
ครับ
การกราบพระเนี่ยอาตมาไปสอนเด็กๆพวกโรงเรียนอินเตอร์รุ่งอรุณ บอกเรากราบพระเนี่ยไม่ใช่หมายว่าเราเป็นทาสหรือว่าเรายอมแพ้ แต่เรากราบเพราะว่าเราแสดงความเคารพ แสดงความอ่อนน้อม ต่อสัญลักษณ์ พระนี่ไม่ได้กราบอาตมาคืออาตมาแค่เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของเรียกว่าสถาบัน สังฆะเนาะ แล้วเราเคารพ เราอ่อนน้อมต่อ วิถีชีวิตที่ไม่มีอะไรแต่มีความสุข สังคมไหนที่ยังกราบไหว้ สัญลักษณ์อันเนี้ย สังคมนั้นมีความหวัง <laughs> มีความหวังเพราะว่ามันจะไม่แย่งกัน มันรู้ว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องมีเยอะฉันก็มีความสุขได้ดูหลวงพี่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนั่งยิ้มทั้งวันนี้ นี่เพราะฉะนั้นเรากราบสิ่งนี้ก็เลยสอนเด็กๆพวกเด็กอินเตอร์เขาจะได้เข้าใจว่า เขาไม่ได้เป็นทาสไม่ได้กราบมาเพื่อจะเป็นทาสเนาะ ก็เลยบอกพวกป้าๆน้าๆด้วยเผื่อจะไปบอกเด็ก เพราะเด็กเขาสงสัยอยู่แต่เขาเด็กดีไงก็เชื่อพ่อแม่ แต่โตขึ้นเดี๋ยวก็เริ่มกบฏแล้ว
อืม
<laughs> พอเริ่มเป็นตัวของตัวเองก็จะเริ่มตั้งคำถามพ่อแม่ต้องตอบเขาได้ เนาะ ก็เดี๋ยวจะมีหลักสูตรชาวพุทธ ยกกำลังสองโฆษณาไว้ก่อน
อืม
นั่นเนี่ยแหละให้พวก ป้าพ่อแม่แม่ไปเรียน ก็วันนี้เราก็เป็นเรื่องงามยามดี ไม่เจอกันนานเนาะเพราะว่าก็ต้องไปเตรียมการหลายอย่าง เจอกันก็อยากจะให้มาร่วมบุญกัน ก็ไม่ใช่แค่มานั่งคุยกันเฉยๆแต่อย่างน้อยมีบุญกิริยาวัตถุ บุญกิริยาคือมีการกระทำ คือการกระทำที่เป็นธรรมทาน และเป็นธรรมทานที่สูงส่งเพราะว่า เราช่วยกันที่จะรักษาและก็สืบต่อ พระธรรมคำทรงสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งบันทึกไว้ ในพระไตรปิฎก ทีนี้เขาบอกให้อาตมาสรุปหมายความว่าก็ไม่ได้สรุปความคืบหน้าแต่แบบให้เราคล้ายๆแบบเดี๋ยว share screen คือเห็น ภาพรวมร่วมกันเนาะ ทบทวนก่อนไม่ทราบมีสมาชิกก็คงมีใหม่บ้างนิดหน่อยมั้งแต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเคย ทำเราเรียกว่า TCR 101 TCR นี่ย่อมาจากอะไร TCR ย่อมาจาก ติปิฎกะ Common Reference ระบบอ้างอิงร่วม พระไตรปิฎกฟังชื่อแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตัวมากเลย เนาะระบบอ้างอิงร่วม แต่ในความอ่อนน้อมถ่อมตัวนี่แหละที่จะซึมซาบหมายความว่าระบบเนี้ย เราก็วางแผนไว้ว่า อ้างอิงร่วมพระไตรปิฎกก็จะเชื่อมโยงพระไตรปิฎกทุกฉบับในโลก ทั้งที่เป็นดิจิตอลและที่เป็นเล่มหนังสือ ดิจิทัลนี่ก็เชื่อมโยงในระบบข้อมูลโดยตรงแต่ถ้าเป็นเล่มหนังสือเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีงานบุญให้ช่วยกัน มา ทำเป็นตารางอ้างอิงร่วมเนาะว่าพระไตรปิฎกเช่น TCR 101เนี่ยเราอ้างอิงฉบับมหามงกุฎ ซึ่งเป็นฉบับ ที่ เขาเรียกว่าคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตทำ นะถ้าเป็นชาวพุทธก็น่าอาจจะเคยผ่านหูเนาะมีฝ่ายธรรมยุตแล้วก็ฝ่ายมหานิกายก็เป็นพระสองสายใหญ่ถ้าฝ่ายธรรมยุตเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จีวรสีเข้ม ก็ส่วนใหญ่เป็นสายวัดป่าเนาะ ซึ่งตั้งขึ้นโดย รัชกาลที่4เนี่ยเราก็ทำ TCR 101 กันไป เสร็จจาก101เราก็มาทำ102ก็คือ จากการที่เรา copy หน้ามาเรียงแล้ว102เนี่ยเราก็ตรวจสอบความถูกต้องของแต่ละคำเลย ก็ตรวจทานสำเร็จไปแล้วเนาะเมื่อปีที่แล้วที่เรา ได้ร่วมบุญกัน ทีนี้เราก็กำลังทำซึ่งทำไปแล้วล่ะ TCR 201 ก็คืออันนี้สร้างอิงฉบับมหาจุฬาหรือมจร ซึ่ง ก็คือมจรย่อจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนาะก็เป็นวิทยาลัยสงฆ์ใหญ่ แล้วก็เป็นคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ส่วนใหญ่ก็เขาเรียกว่ามันพระบ้านก็คือพระที่ท่านห่มจีวรสีสดๆหน่อยนึง หลวงพ่อสมเด็จประยุทธ์โตท่านก็อยู่ฝ่ายมหานิกายเนาะจะเห็นจีวรท่านก็สีส้มสว่างสว่าง อันนี้คือฉบับมหานิกายซึ่งเราก็ทำเสร็จรอบแรกไปแล้วคือ TCR 201 แล้วเรา กำลังจะเริ่ม TCR 202.1 202.1 เนี่ยมีจุดเพราะว่าไม่เหมือนกับ TCR 102 นี่ไม่มีจุด จุดหนึ่งนี่หมายความว่า เรา TCR 201 เนี่ยที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราจับเรียงบรรทัดเนาะเทียบบรรทัดไปแล้วเทียบหน้า ส่วน2.02 202.1 เนี่ย เราจะจับคู่คำ ก็คือตอนแรกเราจับคู่บรรทัด ทีนี้ 202.1 เราจะจับคู่คำเลย ทุกคำเลย 2.7 ล้านคู่เนี่ย แต่ว่าจะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยเพราะว่าถ้าให้อาสาปิฎกนั่งจับคู่กันเองเนี่ย ก็อาจจะสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ2,700,000 คำ งั้นเราใช้คอมพิวเตอร์ช่วยจับคู่ปุ๊บแล้วเราก็เช็คความถูกต้อง ก็จะรวดเร็วขึ้น ทีนี้ก็อยู่ในระหว่าง เร่งพัฒนาตัวโปรแกรมจับคู่อันนี้ก็คิดว่า ภายใน 2-3 สัปดาห์เนาะกำลังเร่งทีมโปรแกรมเมอร์เขา ก็จะทำตัวโปรแกรมมาช่วยเราทำงานได้ก็จะเริ่ม TCR 202.1 แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่เรามาเพราะว่า ถ้าตรงนี้ได้ปุ๊บในระหว่างเนี้ย เราจะเอาทั้ง102 TCR 102 กับ202เนี่ยมาทำสารบัญร่วมเพื่อ ไปทำแอปที่เราเรียกว่าแอปนโม ไอ้ตรงเนี้ยระหว่างแต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องคือมันจะมีแอปนโมจะมีประมาณ 2-3 ส่วนแต่หลายส่วนแหละ ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องเนื้อหา ที่จะต้องเอาเนื้อหามาใส่ในแอป แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เรื่องสารบัญร่วมที่จะเป็นการอ้างอิงเนาะ ซึ่งเราต้องเสร็จ202กับ102เนี่ยแล้วเราก็จะอ้างอิงเนื้อหาที่เราดึงมาจากพระไตรปิฎก ซึ่งก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปก็จะค่อยๆเข้าใจ แต่จุดมุ่งหมายของแอปนโมเนี่ย หลายท่านก็อาจจะผ่านตาตัวคลิปมาแล้ว ที่ คนที่เสียงนุ่มๆในคลิปอะเนาะเขาบอกว่า เพื่อให้ พุทธพจน์กลับมามีชีวิต จากการเล่าขานทุกคืนวัน ทุกคืนวัน คือเราคาดหวังว่า นะโมเนี่ยจะเป็น หนังสือสวดมนต์ยุคใหม่ ใช้มือถือเนี่ยก็สวดมนต์ได้ไม่จำเป็นต้องพก สมุดหนังสือสวดมนต์แล้ว ใช้นะโมสวดมนต์ได้และพร้อมกันนั้นเนี่ยทุกคืนวันก็คือว่าเราก็จะมีบทคาถาซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกัน คือมีคาถาหรือไม่มี word มีพุทธพจน์สั้นๆซึ่งเป็นคติธรรมเยอะแยะไปหมดในพระไตรปิฎกเราจะช่วยกันคัดเลือกแล้วก็มาใส่ แล้วก็คาดหวังว่าคนหลังจากเสร็จสวดมนต์เสร็จสวดมนต์บทปกติแล้วที่เขาสวดกันปกติเราก็จะมีในแอปด้วยก็จะมีบทคาถาพิเศษเนี่ยให้ทุกคนได้ เรียกว่าสาธยายธรรมะ แล้วก็เข้าใจความหมาย แล้วก็นำไปปฏิบัติได้ในชีวิต ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดมุ่งหมายของแอปนะโม ซึ่ง เนี่ย เราก็จะใช้บาลีจากสยามรัฐก็คือ101 102ที่เราตรวจทานไว้แล้วเนี่ย ก็มาใช้ในแอปนะโมด้วยนอกจากการสารบัญร่วมที่จะมาอ้างอิงผ่านแอปนะโม ส่วนมจร ท่านทำ ฉบับแปลไทยไว้ซึ่งทำให้อ่านง่าย ก็จะดึงท่านมาใช้ในการที่ เป็นคำแปลของคาถาต่างๆซึ่งอาจจะ บวกกับมจรแล้วก็เรียบเรียงใหม่เนาะก็จะเป็นแอปนโมขึ้นมาซึ่งเรากำลังพยายามกำลังพัฒนาอยู่ อันนี้คือซีกนโมซึ่งจะคุยกันวันนี้ ส่วน 202.1 นั้น นอกจากจะไปใช้ในสารบัญร่วมวันนี้เนี่ย อาตมากำลังให้เขาเขียนโปรแกรมอีกตัวหนึ่งด้วยที่เราเรียกว่า 202.2 สะกดคำบาลี จะมีจุด2มันจะคล้ายๆ102แหละ102นี่เราทำเบ็ดเสร็จไปเลยในตัวคือตรวจคำแล้วก็ตรวจ spelling ด้วยว่าที่เราตรวจกันเนาะแล้วอะไรไม่ตรงแล้วก็หมายเหตุไว้อะไรอย่างนั้นนะ ว่าไอ้คำนี้คำนี้ไม่ตรง แต่ PCR 202เนี่ยเราจะแบ่งจุดหนึ่งก็คือว่า รอบจุดหนึ่งเนี่ยให้จับคู่เฉยๆ ยังไม่ต้องสนใจว่าคำคู่นั้นน่ะ ที่เป็นภาพสแกนคำที่หนึ่ง กับคำที่หนึ่งที่เป็นไฟล์ดิจิตอลเนี่ย ตรงกันไหมเราไม่ต้องดูรายละเอียดเราแค่ดูว่าคู่เขาตรงกัน อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อเราจะส่งต่อมา ที่แอปสะกดคำบาลีจุดสองอันนี้เราจะเปิดโอกาสให้จากผลงานของเราเนี่ย คนไทยทั้งประเทศได้มาร่วมบุญ ก็จะเป็นแอปอยู่ในมือถือ keyword ก็คือว่า เราก็จะขอเชิญพุทธศาสนิกชนไทย ร่วมบรรจุพระไตรปิฎกดิจิทัล สู่พระธรรมและเจดีย์ด้วยการสามัคคีช่วยกันสะกดคำบาลีทุกคำในพระไตรปิฎกจำนวน 2,700,000 คำผ่านแอปสะกดคำบาลีซึ่งผู้ที่แม้ไม่มีความรู้บาลีก็สามารถร่วมสะกดคำได้ ก็คืออันเนี้ยจากผลงานจุดหนึ่งของเราเนี่ยเราจะส่งมาให้แอปสะกดคำบาลีซึ่งจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนใครก็ได้ที่มีมือถือไม่ต้องมีความรู้บาลี ก็จะสะกดบาลีแล้วก็ ร่วมบุญกันถือว่าเป็นการทำบุญประเทศ มารวมใจกันที่พระพุทธเจ้า ก็จะเป็นอีเวนท์ที่จะโปรโมท ก็ประมาณ ถ้าธรรมะจัดสรรเนาะ ก็ประมาณค่อน ก็หลังครึ่งปีไปนิดนึง ก็จะจากผลงานที่เราทำ 202.1 เนี่ยก็จะมาทำเป็นแอปสะกดคำบาลี แล้วก็เปิดโอกาสให้คนไทย ทั่วประเทศได้ร่วม อันนี้ก็จะเป็นภาพรวม ที่เรากำลังทำงานกันอยู่ ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องการคัดเลือกคาถาสำหรับมาลงแอปนะโม เนาะอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนของอาตมา
ครับ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับ